ของสวยๆงามๆมีหลากหลายใช้สไตล์ลวดลายไม่มีเอาของใจเรา ก็รู้และดูดีน่าใช้ ทั้งขนมข้าวปลาและอาหารข้าวและหวานเลือกทานตามชอบใจรสไทยใจ ไม่แพ้ชาติใดเลย confirm เกิดจากความภาคภูมิใจและทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันชอบช่วยชิมช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการโอทอปติดดาวของเรานะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี และที่เมย์ยืนอยู่นี้คือถ้ำเขาหลวงค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าจังหวัดเพชรบุรีนั้น เป็นจังหวัดที่มีความรุ่งเรืองทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ และผลิตภัณฑ์โอทอปในวันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกนะคะว่าส่งเสริมและก็แสดงถึงสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ไทยได้เป็นอย่างดี ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ทั้งจะปั้นทอมือสลักไม้ วัฒนธรรมไทยก็มากมีของดีๆ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครๆ เกิดจากความภาคภูมิใจ และทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันชอบช่วยชิมช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย เกิด จากความภาคภูมิใจ และทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันชอบช่วยชิมช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย ฉันจะปั้นทอมือสลักไม้ วัฒนธรรมไทยก็มาก
คุณผู้ชมคะโอท็อปในวันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะจังหวัดที่ขึ้นชื่อนะคะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะสินค้าโอท็อปน่าสนใจมากมายและวันนี้ค่ะเรามาอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะท่านมนเทียนทองนิสสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเจ้าของสินค้าโอท็อปวันนี้อาจารย์ณรงค์ชัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้ยินดีมากอยู่เพชรบุรีมาหลายครั้งแต่วันนี้รู้สึกประทับใจมากนะคะท่านผู้ว่าเขาก็บอกว่าถ้าไปท่องเที่ยวต้องมีที่สักการะที่หนึ่งที่น่าไปคือที่ไหนคะ
ครับ ก็ที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองมากนะก็คือเราเรียกว่าเขาหลวง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นถ้ำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 ท่านเคยเสด็จประพาสมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ให้ส่งเสริมนะให้มีการปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราเข้าไปในนั้นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันเย็นนะแล้วก็มีช่องที่แสงแดดส่องเข้ามานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บรรยากาศจะสวยงามแล้วก็มี
และถ้าฝนตกก็คือส่องลงมาตามธรรมชาติเลย
นะฮะตามธรรมชาติฮะแล้วก็จะมีพระอยู่ข้างในนะฮะเพราะนั้นเราเข้าไปเนี่ยเราจะมีความรู้สึกสงบร่มเย็น
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติมากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองมากนัก
ไม่ไกลมากเลยค่ะท่านที่สำคัญคือสวยมากๆเคยไปมาแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าจะมีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นคืออะไรคะ
ครับ สวยมากๆ อาลิงครับ ใช่
<laughs> เจ้าถิ่นลิง
ครับก็มีอยู่หลายฝูงกัน
ก็คือ มีเยอะนะคะท่านในช่วงนี้
ครับครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งที่เป็นกลุ่มที่อยู่เชิงเขากลุ่มที่อยู่บนเขาเขาอยู่กันคนละกลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาเป็นมีเจ้าถิ่นใช่ไหมคะ
ล้ำแดนกันไม่ได้นะ
จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับจริงครับจริงครับ
เขาสนไหมคะ
ลิงนี่ก็พอดีจะเสริมจากผู้ว่าสักนิดนะฮะเขาแบ่งเป็นเนสเซอรี่ด้วยฮะ
เชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
เนี่ย
แบ่งว่าฝูงแต่ละฝูงเนี่ย ลิงเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีแม่ลิงอยู่ 3-4 ตัวเขาเรียกลิงพี่เลี้ยง
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับจะเป็นลักษณะนั้น
อ๋อจริงเหรอคะโอ้นี่เป็นความรู้ใหม่ๆแต่ว่า
ฮะ
ต้องบอกว่าน่ารักนะคะเพราะถือว่าถ้ามาที่ถ้ำแล้วถ้าไม่มาเห็นลิงพวกนี้ก็ไม่สนุกเหมือนกัน
ครับ ครับก็เป็นธรรมชาติ
ที่สำคัญเห็นมีตัวหลอกลิงด้วย
ฮะ
เป็นตุ๊กตาใช่ไหมคะอาจารย์
จระเข้จระเข้
<laughs> เขาจะกลัวเหรอคะ
กลัว
ต้องแบบสนุกสนานหน่อยนะคะมาเพชรบุรีโอ้โหคุณผู้ชมคะอย่าลืมแวะไปดูนะคะว่าทำไมต้องมีจระเข้ในการหลอกลิงอ่ะกลับมาที่อาจารย์ต่อค่ะสินค้าโอทอปวันนี้ด้านหน้าของเราเรียกเต็มๆว่าสินค้าอะไรคะอาจารย์
ครับ
คือจริงๆแล้วในชื่อกลุ่มชื่อเครื่องประดับไทยประยุกต์นะฮะแต่ใช้ในท้องถิ่นคือเพชรศิลาภรณ์เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ชุดประกอบการแสดงแล้วก็ของที่ระลึกครับ
อาจารย์คะช่วยเล่าประวัติหน่อยสิคะว่าทำมากี่ปีเริ่มต้นยังไง
คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี 45 นะฮะแล้วก็มีการทำเกี่ยวกับโอทอปในปี 46 ซึ่งส่งในการคัดสรร
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเกี่ยวกับลักษณะของเอกลักษณ์ไทยเนี่ยคือในจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็วัตถุดิบซึ่งเป็นตำนานของเมืองเพชรบุรีทั้งสิ้นครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะสินค้าเหล่านี้ถือว่าสวยมากเป็นการสร้างมูลค่าเลยท่านผู้ว่ามีนโยบายในการส่งเสริมหรือว่านำสินค้าที่เป็นหัตถศิลป์หัตถกรรมฝีมือของไทยเนี่ยไปสู่ตลาดอื่นๆยังไงบ้างคะ
ครับสินค้ากลุ่มนี้ก็เป็นสินค้าที่เรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
B นะฮะคือเป็นผลิต
ค่ะ
ได้น้อยแต่มูลค่าเยอะ
ได้น้อย นั่นเลยสิคะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องส่งเสริมคือต้องหาเด็กรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
เอามาเรียนถ่ายทอดวิชาตรงนี้เพราะว่าจะต้องสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าเพชรบุรีเนี่ยเราได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะโดยเฉพาะช่างสิบหมู่
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยมีการสร้างเขาวังพระนครคีรีอะไรต่างๆก็จะมีช่างสิบหมู่
ค่ะ ค่ะ
มาตั้งแต่สมัยอยู่ในราชสำนักอะไรต่างๆก็ถ่ายทอดมาอย่างชาวบ้าน
อืม ค่ะ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะในเพชรบุรีจะเยอะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างนี้ก็จะมาจากศิลปะปูนปั้น
ค่ะ
นะฮะซึ่งมาทำให้สังเนี่ยมีความสมบูรณ์สวยงาม
อืม
แล้วก็มีการติด กระจกติดเพชรติดอะไรเนี่ยฮะทำให้มีส่องแสงประกายแวววาวอะไรต่างๆพวกนี้เป็นงานกลึงงานอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเรียกว่าฝีมือช่างสิบหมู่เพราะฉะนั้นการส่งเสริมเนี่ยควรจะต้องให้เขารู้ว่าอันนี้เป็นการรักษาภูมิปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ของคนไทยไว้เพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะราคาสูงแต่ว่าคุณค่าเพราะเป็นงานที่ทำด้วยฝีมือไม่ใช่ใช้เครื่องจักรปั๊มเอาเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องส่งเสริมให้เขารู้จักคุณค่าแล้วสิ่งต่างๆนี่มันใช้ในพิธีมงคลทั้งนั้นเลยอย่างเรื่องสังเรื่องอะไรเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ประกอบพิธีมงคลสมรสประกอบพิธีอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นมงคลก็คงจะต้องส่งเสริมให้เขารู้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทยครับ
อืม ค่ะอาจารย์คะเมย์มองเห็นแล้วเหมือนใส่กรอบกระจกอย่างนี้ค่ะท่านผู้ว่าเหมือนเป็นของฝากด้วยนอกจากใช้จริงท่านผู้ว่าบอกพิธีมงคลสมรสนะคะการรดน้ำสังนี่เป็นของฝากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นของฝากด้วยครับ
ค่ะเป็นของฝากด้วยอย่างนี้คือมีขนาดต่างๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นมีจิ๋วๆด้วยค่ะ
เป็นลักษณะของรูปทรงแบบธรรมชาติฮะก็จะมีหลายขนาดฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือสมมติวัตถุดิบได้หอยสังมา
ครับ
แบบไหน
อือฮึ
เราก็สามารถทำขนาดนั้นได้เลย
ได้เลยครับ
นะคะแล้วใช้เวลานานไหมคะในการทำแต่ละครั้ง
ไม่นานครับในลักษณะของถ้าเกิดมีกระบวนการของทักษะถ้าฝึกเรื่อยๆทำก็เป็นลักษณะว่าจะทำได้มากไม่นานครับอยู่ที่กระบวน
อ๋อค่ะ และส่วนด้านนู้นล่ะคะเหมือนกันเลย
อันนี้เป็นไม้ตาลครับ
ไม้ตาลกลึง
ไม้ตาล
ไม้ตาล
นะฮะ
ครับเป็นไม้ตาล
ไม้โอ้โหไม้ตาลเนี่ย
เป็นร้อยปีนะต้นตาลนี่เป็นร้อยปี
ใช่กำลังจะบอกว่าไม้ตาลเนี่ยคือตาลอยู่ตั้งแต่10 ปีถึง100 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
นี่คือไม้ตาลมาทำอีก
ครับคือ
เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
เรา
ค่ะ
ต่อยอดในเครือข่ายในจังหวัดเพชรบุรีมีกลุ่มการทำไม้ตาลที่หนองปรงเขาย้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาเรามาต่อยอดเติมเต็มให้สมบูรณ์สร้างมูลค่าเพิ่มครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะท่านผู้ว่าคะมีการพึ่งพากลุ่มต่างๆนะคะเ
ใช่
ครับ
หมือนข้าวตังก็มีน้ำตาล
ครับ
ตรงนี้ก็คือหอยสังนะคะ
ฐานเขาก็ใช้ไม้ตาล
อ๋อ
ครับ
จับได้ไหมคะอาจารย์
ได้ได้
โอ้โหคุณผู้ชมคะสวยมากคือไม่กล้าจับนะคะคือกลัวทำตกมากท่านผู้ว่าคะในช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าสินค้าพวกนี้ต้องใช้งานฝีมือใช้ความประณีตที่สำคัญเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งตอนนี้จะไม่ค่อยมีเด็กรุ่นใหม่ทำแล้ว
ครับ ครับ ใช่
อยากให้ท่านผู้ว่าค่ะช่วยให้กำลังใจหรือว่าเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่มาร่วมรักษา สิ่งเหล่านี้เอาไว้ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องให้กำลังใจทางอาจารย์นะฮะว่าอย่างไงให้ช่วยรักษา
ค่ะ ค่ะ
การ ทำพวกสินค้าที่เป็น
ค่ะ
ใช้ศิลปะหัตถกรรมของไทยอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ถ่ายทอดให้กับเยาวชนคนรุ่นหลัง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับให้มาสนใจงานซึ่งเป็นภูมิปัญญาของไทยเราช่วยกันรักษาสิ่งนี้ไว้เพราะว่านับวันก็จะ สูญหายไปนะครับถ้าเราไม่สืบทอดไปแต่อย่างไรก็ตามสิ่งนี้มันเป็นคุณค่านะฮะ ฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะนิยมสิ่งที่เรียกว่า handmade มาก
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เป็นจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีมูลค่าน้อยกว่าสิ่งที่ทำด้วยมือเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราทำสินค้านี้ผมว่าเลี้ยงตัวได้นะและยิ่งเป็นของที่หายากอะไรเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบาย
ค่ะ ค่ะ ฟังคำท่านผู้ว่านะคะที่ท่านบอกว่าต่างชาตินั้นหรือว่าฝรั่งนั้นนะคะเขาชอบสินค้า handmade สินค้าที่ทำด้วยมือและก็ให้คุณค่าให้ความสำคัญมากและทำไมคนไทยเราล่ะคะไม่หันมาให้กำลังใจและก็สนใจสินค้าไทยวันนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ แต่สำหรับอาจารย์นะคะเมย์ขออนุญาตพาทีมงานไปชมที่ผลิตหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อจะได้ลองทำดูบ้างนะคะพักสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะ
ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย ฉันจะปั้นทอมือสลักไม้ วัฒนธรรมไทยก็มากมีของดีๆ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครๆ เกิดจากความภาคภูมิใจ และทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันชอบช่วยชิมช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย